ช่วงนี้ผมกับเพื่อนกำลังหาแฟรนไชส์กันทำอยู่ แล้วก็กำลังคิดว่าจะทำอะไรดี แล้วก็ไปเจอใน Facebook เราก็มองว่าแบบเฮ้ยเราก็เป็นคนกินอยู่แล้วเนอะแต่เราไม่เคยทำมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมองว่าเป็นอาจจะเป็นแนวทางของเราก็เลยลองมาติดต่อดูครับผม
ผมเห็นว่ามันเริ่มเป็นเทรนด์ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ว่ามีคนเริ่มมาตั้งร้านกาแฟที่เป็น slow bar มีใช้ moka pot ในการทำกาแฟ drip กาแฟอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเทรนด์ที่กำลังมา เรารู้สึกว่าตอนแรกเรามองเราเป็นผู้บริโภคอย่างเดียวนะครับ มองว่าแบบมีขั้นตอนในการทำค่อนข้างอาจจะยากหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ แต่พอวันนี้ได้มาพูดคุยเบื้องต้นเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันทำไม่ยาก
หนึ่งหม้อเนี่ยพอเราใส่น้ำเข้าไปมันจะอยู่ที่ประมาณขีดหนึ่งของอันเนี้ยพอดีค่ะใช่
อ๋อครับ
แต่เราก็สังเกตเวลาที่ตัวเวลามันเดือดอะค่ะ ถ้ามันแบบปุ๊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 บจนจบอะมันก็แสดงว่าน้ำข้างล่างมันหมด ใช่ค่ะ
อันนี้คาปูชิโน่เนาะ
คาปูชิโน่ค่ะ
ใส่อะไรเข้าไปนะเมื่อกี้
เป็นนม mix ค่ะ
เป็นนม อ๋อ นม mix นี่ก็จะสอนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สอนเทคนิคการทำนม mix ด้วย
อ๋อเมื่อกี้ไม่ใช่นมข้นใช่ไหมครับไม่ใช่นมข้นเฉยๆมีการอ๋อ
นม mix มันมันมันคือนมข้นแต่มันเป็นนม mix มีส่วนผสมค่ะ
ได้เข้าใจว่านมข้นเฉย
แล้วก็ การเลือกนมมาผสมกับตัวกาแฟก็สำคัญนะคะ เพราะนมแต่ละยี่ห้อก็จะมีรสชาติที่ไม่เหมือนกัน
อ่าคาปูชิโน่นะครับ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเติม
ๆเอาด้วยโฟม
ครับ
นั่นไง
top ด้วยโฟมนมนะครับ
โอเค
คาปูชิโน่เนี่ยพี่ไอซ์บอกว่ามีที่นี่ที่เดียวเพราะว่าเขา ถ้าสังเกตดูก็คือว่าจะเป็นกาแฟครึ่งแก้วแล้วก็โฟมนมอีกเกือบครึ่งแก้ว
ขอหลอดด้วยนะพี่เป้
อ่าเดี๋ยวโชว์ก่อนนะ
นี่ค่ะ
อ่าดูนะครับ
ขออนุญาตเลยนะครับวางเลย <laughs>
เห็นไหมฮะ damage แรงมากนะแก้วนี้ อ่าครับชิมครับผมลองชิม
ชิมได้เลยค่ะ
ขออนุญาตชิมเลยนะครับอย่างนั้น
กลมกล่อมมากนะครับ มันเหมือนรู้สึกได้ว่ามี มีความมันของนมเนี่ยค่อนข้างเยอะเยอะเลยทีเดียวเลยครับผมแล้วก็ แต่ว่าไม่ได้กลบกลิ่นกาแฟจนหมดนะครับ รสชาติถือว่าทำออกมาได้ดีตามสูตรของของทางร้านเนี่ยนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยครับ
ดี อันนี้เมนูอะไรครับ
อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวค่ะ
ไปนะ
อื
มันจะมีสองส่วนค่ะคือว่าที่ที่มาเรียนกันแล้วก็มีคนที่อยู่ต่างจังหวัดเราเรียนเสริม
ม สวยมาก perfect shot นะครับแบบนี้
ของกันสำหรับคนที่ไม่ แต่เพราะว่าเราอยากจะ concentrate ให้มันได้มาตรฐานเราไม่อยากจะปล่อยไว้แล้วเดี๋ยวมันจะเสีย
ตัวเลือก
ใช่
ตัวเลือกมันเยอะนะครับ มันเยอะเขาเยอะผู้บริโภค ไม่แต่อเมซอนเนี่ย
แต่เดี๋ยวโลโก้นี่เราสกรีนเนาะอันนี้เรามาเป็น pop-up เฉยๆเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะกินพอพอ
โต้หรือเป็นอย่าง
อืมสีสวยมาก
เนี่ยแล้วเราก็เลยคิดตัวเมนูเพิ่มเติม
นี่คือใบอะไรครับเนี่ย
ใบส้มใบมะนาวค่ะ
ใบมะนาวโอเคนะครับ
แต่เราก็จะสอนเทคนิคด้วย เพราะว่า
ตอนแรกเห็น
ทำยังไงให้มันน่ารับประทาน
อ่าให้ลูกค้าชิมได้เลย
เหมือนเดิมนะ
ขออนุญาตครับ
นี้มีส่วนร่วมกันหมดแล้ว
สดชื่นนำมาครับ บอกได้คำแรกก่อนสดชื่นนำนะครับ แล้วก็ตามด้วยกลิ่นกาแฟ เออชอบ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 ครับชอบ คือถ้าคนชอบอเมริกาโน่อยู่แล้วนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะเปลี่ยนระหว่างวันจะเปลี่ยนรสชาติในการทานกาแฟนะครับ ก็แนะนำตัวนี้ดีดีเลยครับ น้ำผึ้งมะนาวอเมริกาโน่ดีดีมากครับ เฮ้ยดี
เออแปลกว่ะ
ดีเลย ดีเหมือนส้มเลย แต่คนละแค่คนละโทนไปแค่นั้นเองแต่ดีเลย
อืม เหมือนในนี้เลยเหมือนใน
ไม่ขายเมนูเลย ขายแต่อเมริกาโน่ได้ไหม
เอออเมริกาโน่สองอันดีมาก
เสน่ห์อีกอย่างนะคะพี่
ดีมากดีมาก
บอกร้านนี้อเมริกาโน่ล้วนๆครับ
มันเป็นเหมือนน้ำผึ้งมะนาว
แต่เป็นกา
ที่เรากินแต่ว่ามีกลิ่นกาแฟผสม
ใช่ แล้วกาแฟ
เป็นอะไรที่แปลกใหม่
พี่ไป
ด้วยความที่เมล็ดเขาคั่วออกมาดีอะคือเขาเลือกเมล็ดที่เข้ากับรสชาติได้ดี
ที่ผมว่ากินง่ายนะคนที่แบบ ไม่เคยกินกาแฟน่าจะลองกินได้แล้วอาจจะหันมากินกาแฟก็ได้ผมว่า
ดีครับดีดีดี ดีเลยครับดี
เออแปลกใหม่แปลกใหม่
ดี ถ้าเทียบกับราคาคือผมว่าผมบอกได้เลยว่ากาแฟสดราคา สี่สิบ บาทเนี่ยคุณภาพขนาดเนี้ยหายากมากในท้องตลาดตอนนี้นะครับ ก็เป็นกาแฟที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยครับผม ผมว่าทำได้ครับ หนึ่ง ความ flexible ของร้าน เราไม่จำเป็นจะต้องมีร้านหน้าร้านที่ใหญ่โตเราสามารถไปตั้งนะครับ บริเวณไหนที่รู้สึกว่ามันมีคนเดินผ่านที่สามารถให้คนมีโอกาสได้ทดลองชิมนะครับ เราสามารถขายได้ ผมมองเลยว่าเป็นการลงทุนที่ คุ้มค่า เพราะว่าหนึ่งเราลงทุนไม่สูงนะครับ แล้วก็เราได้ความรู้ในการทำกาแฟนะครับ แล้วก็ในอนาคตเราสามารถมองธุรกิจที่มันเติบโตไปได้ทางนี้ผมว่าไปได้ไกลเรื่องของ slow bar coffee อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้
ผ่านไหมครับผ่านทุกเมนูไหม
ผ่านทุกเมนูแล้ววันนี้ผ่านทุกเมนูครับผม
ทุกเมนูครับ ยกนิ้วให้ครับ ดีจริงๆดี
ขอบคุณครับ
น้อยครั้งนะครับที่จะมี Q grader สองคนนะครับที่จะมาสอนคุณทำกาแฟนะครับ ครั้งนี้ก็เลยอยากให้ อยากให้ทุกคนน่ะได้ได้ความรู้จากการทำกาแฟเพื่อไปเป็นอาชีพ ผมว่าเราสองคนจะทำให้คุณไม่ผิดหวังนะครับถ้าคุณได้มาเรียนคลาสนี้